เสียดายดิเสียดายตุ่มครับผม หืม หากินเองบ่เป็นบ่คน โอ้เงินอีหลีครับ นี่ครับผม เฮ้ยเอาไปตัวป่ะ เอาครับผม มาปลอบใจครับนี่ ได้มาหนึ่งตัวครับ อ่า อืมเสียดายหลัง หลังแรกครับ กับผม จะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมสู่ผู้สู่คนเนาะ นะครับผมหลังจาก ห่าง <laughs> หายไปโดนนะครับผม วันนี้ก็กลับมาแล้วครับผม หลังจากประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับเช็คไม้ไว้ นะครับ วันนี้ก็ออกมา ล่าคือเราผม อยากกินผัดเอียนมาสั่นนะครับก็นี่ครับ ออกมา ทั้งหมดเอ่อหกอันครับไปประมาณเก้าอันครับ นี่เก้าหลังครับผม กับเหยื่อนี่ครับผม ที่เด่นเลย เห็นบ่เห็นเนาะไกลบ่ เอา ตรงนี้ไกลเลย นี่ครับ ใส่เดือนไงครับผมเหยื่อที่เด็ดของเฮามือนี่ โอเคครับผม เอา เดี๋ยวจังไดกะ มาเบิ่งการใส่น้ำครับผมจากหลังหนึ่งเนาะ ใส่เหยื่อมานี่ เอาเดี๋ยวมาเบิ่งการใส่เหยื่อน้ำครับผมไปครับ เอา รับก่อนเด้อครับสี่เดือนได้มาหลายเติบครับผม ออกมาเลยนี่โอ้ แล้วก็ใส่ครับผม ลงไปเลย ใส่ลงไป ใส่เม็ดสุลังครับผม เนี่ยเด็ดจังเสีย โอเคครับผม จังใดก็ เบิ่งตอนใส่เนาะ โอเคครับผมเดี๋ยว สีใส่เบิ้งเนาะจากหลังครับผม จากหลังหนึ่งนะครับ ปกติเขาเทียน ขุด ขุดดินลงไปน้ำด้วยครับผมแต่ผมใส่การเหยียบครับผม ใส่ขาเหยียบเดี๋ยวใส่ไว้ตรงนี้ละ เอาว่างเลยมัน บอกดอกขี้เดียน แหวกงาก่อนครับผม โอเค ครับแค่นี้พอครับ โอเคหลังจากนั้นก็ ลงไปเลย เช็คเบิ้งนะครับผม มีหูเขาบ่ มานี่ครับผม แล้วไปเอาเหยื่อครับผมให้เหยื่อมันออกกิน เหยื่อแห้งเลยครับ ประมาณนี้ เห็นแล้วครับ หญ้าปลูกเลยครับ หญ้า จับคุณมาเห็นครับผม เห็นไปกินมองมองนี้ละคนมาเห็น อย่างนี้ก็พอละ โอเคครับผม โอเคเดี๋ยวจังได มายามกันมืออื่นครับผม ขออนุญาตไปใส่ต่อก่อนครับ ไปครับ ครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีกับ บรรยากาศยามเช้าๆเนาะครับผมบรรยากาศเย็นๆเนาะ หลังจากที่ ใส่ตุ่มปลาไหลไปครับผม มือนี่ก็ออกมายาม ยามเช้าเลยครับผม โอ้ อากาศเย็นอยู่ครับผม ตะเวนก็ใกล้สิขึ้นแล้วครับทางพุ่น ที่ครับผม เดี๋ยวพามายามตุ่มปลาไหลเนาะ หลังแรกครับผม หลังแรกเลยที่ใส่เบิ้งครับผมที่ รีวิวให้เบิ้งเนาะ ไปลุ้นเบิ้งน้ำกันครับ ไปครับ อากาศเย็นครับผม ใส่ละ ใส่ไปนี่ แม่นบ่ นี่จังได อืม โอ้อย่าว่าเด้อครับผม อืม เอ้า ไปใส่น้อตุ่ม เดี๋ยวครับผมหาแป๊บนึงครับ โอ้ย นี่ตุ่มเสียล่ะ โอ้ อืม ใส่เบิ่งกันนะ โอ้ ตุ่มเสียครับผม เสียเนาะ หลังแรกก็เอาละครับ อืม เสียดายดิเสียดายตุ่มครับผม โอ้ หากินเองบ่เป็นบ่คน โอ้เงินอีหลีครับ ตุ่มหมานผมนะ โอ้ เสียครับผม โอ้ เป็นไง เอา อืม เดี๋ยวไปเบื้องหลังต่อไปครับผม เดี๋ยวผมสิลองหาเบิ่งอีกจักหน่อยก่อน โอเคครับ หาเห็นเลยครับผม คนเอาไปเถอะโอ้ ตุ่มหมานผม <laughs> เสียดายครับเอา หากินเองว่าเป็นครับซุ่มมูนี่ เอา เบื้องหลังต่อไปครับ คือบ่ นี่ครับ เอาก็ต้องเปิดไฟกันได้วะ ก่อนที่แจ้งนะครับ เสียดายดี เสียดายตุ่มครับผม เน้นพร้อมนะ <laughs> หลังนั้น หลังนี้ใส่ไม้ไว้ครับ คือว่า โอ้ หลังนี้บ่มีหยังครับผม เอ้ย เอาละเนาะ สวยแท้ <laughs> เสียดายครับเสียดายอย่างเงี้ยเสียดายตุ่มครับ โอ้ เหยื่อก็เอาให้ปลากินครับ อืม สั่งดี ตุ่มหาย ตุ่มเสียครับ โอ้ย ใหญ่พอเด้อ เอาครับผม ซุ่มหากินเองบ่เป็นครับผม สามัน เอาไปยามต่อดีกว่าครับ หลังที่สองกับพวกเขาครับ จะมาช่วยแต่นอมือนี่ไปครับหลังต่อไป ครับผม เฮ้ยเบิ่งอีกหลังหนึงครับผม ยังบ่เนาะ <laughs> เดินแบบนี้ ยังบ่ยังบ่ เอา อ่า <laughs> อ่าว่าแล้วครับ หาย หลังที่สองครับผม อ่า หายที่เก่าครับ อืม ใส่ไปดินผุดบ่ หายครับ <laughs> บนาเอาของกันไปนะ โอ้ ยอมใจเลยครับ <laughs> เอาโอเคครับผม โอเคเดี๋ยวไปเบื้องหลังต่อไปครับ หายสองแล้ว ใส่เก้าหายสองครับ ไปครับผม โอ้ย เอาครับผมหลังจากที่หายไปอีก หายไปสองแล้วอยู่บนนอกหลังนี่ ใส่ไว้ข้างทางแบบนี้ครับ ห้อยแบบนี้ เอา มาลุ้นเบิ้งครับเอายังอยู่ครับ <laughs> วันนี้มาลุ้นเบิ้งครับมีปลาไหลบ่ เอา ยังอยู่ครับปลาไหลกับบ่เขา ว่าเนี่ย <laughs> โอ้ ยังไง อืม โอ้ย หายสองแล้วครับ <laughs> เอาผม หุ่นทั้งหุ่นอีกครับผม สะอีกหน่วยหนึ่งแล้วก็หุ่นอีกหน่วยหนึ่งครับ ลุ้นเบิ้งน้ำกันครับผม สิได้บ่วะมื้อนี้ ช่วยทำช่วยสอนบ่ <laughs> สิ่งคนแท้น้อง ไปครับอนุญาตย่างก่อน ครับผม อืม หวานแล้วครับ ยังไงเนาะหลังนี้ หายอีกบ่ ลุ้นพร้อมกันครับ โอ้บ่หายจะได้ตัวบ่ เอาครับผม รางวัลปลอบใจครับนี่ ได้มาหนึ่งตัวครับ อ่า อืมเสียดายหลัง หลังแรกครับ เสียดายยังแห้งเลย <laughs> ตุ่มหมัน เดี๋ยวให้เบิ้งครับผมเอาตัวนึง ใส่งามครับผม เนี่ย โอ้ สวยสวย โอเคครับผม ตุ่มหน่อยเนาะจัดว่าเด็ดอยู่ครับ <laughs> รางวัลปลอบใจครับผม หลังจากตุ่มหาย นี่ เออ เอาผม ยางไกลเติบอยู่ครับ อีกหมองหนึงครับผมพูด ขออภัยคุณแล้วครับผม ไปครับ เอาครับผม ถึงแล้วครับ คุณครับ จีตะเวนกำลังขึ้น มาเบิ่งน้ำกันครับผม เอาไว้เลยแบบนี้ ให้จมเนี่ยครับ <laughs> ลุยน้ำเลยครับผม ช่วงนี้ก็ น้ำในหน้าก็ไหลอยู่ครับผม มองหันเกี่ยวเขาว่ามันสิลงบ่ได้พุ่นละรถเกี่ยว ลุ้นเบิ่งครับผม ใส่เล็กปานนี้คือสิบ่หายแต่ว่า <laughs> อ่ะ บ่หายครับ เบิ่งกันครับผมมีตัวบ่ มีตัวไหมตุ้มน้อย อ่ะ กว้างครับตุ้มนี้ ว่างเปล่า เออ โอเคครับผม เหลืออีกจากหลัง นับกันหนึ่ง สองสามเหลือสามหลังครับ อูไม่แล้วซี่ได้ตัวเดียว โอ เคครับผม เดี๋ยวเบิ่งอีกสามหลัง สิมีบ่ไปครับ ครับผม เหลือสามหลังครับ ใช่ หลังนี้ก็ใส่ไปแบบเด่นๆครับเอา หาอีกวะ <laughs> หาอีกวะ เด่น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  โอ้ส่งเบา เอา มีบ่ โอ้ย บ่มีครับผม <laughs> อืม ตุ่มน้อย โอเคครับผมเหลือสองหลังขออนุญาตล่างก่อนครับ สิ่งดี โอเคครับผมเดี๋ยวไปยามต่อเนาะสองหลัง หมานบ่หมานเลย ครับผม เจอ มาลุ้นเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับผม อีกสองหลังนี่แหละ <laughs> โอ้ ไปครับ ลุยน้ำยังหน่อย มีตัวบ่ เอ้า ยังอยู่ครับบ่เสีย <laughs> นี่ครับตุ่มน้อยอีกแล้ว ยังได้หลัง โอ้ยบ่คือเลยครับ บ่คือเลย <laughs> บ่คือบ่คือ เฮ้ย มาเสียเลย เดี๋ยวหลังสุดท้ายครับ เหลือมาตัวเดียว ไปลุ้นเบิ้งน้ำกันครับผม ไปครับ ครับผม เบื้องหลังสุดท้ายครับ โฟกัส ใส่ถนนแบบนี้ ใส่ไก่ถนนสีย่างประตุ่ม เบื้องครับผม อืม ฮึบ เอาอยู่ครับ มีปลาไหลวะ โอ้ โอ้เขาครับผม มีตัวอยู่เอา มันปลอบใจครับหนักอยู่ โอ้ สองตัวครับเน้นๆ อู้ใหญ่อยู่ครับใหญ่เติบ จักตัวนี่ สองแล้วเนาะ นี่ครับผม โอเคดีอยู่ครับ ยังได้ <laughs> โอ้ เสียดายแต่สองหลัง เอาครับผม เดี๋ยวไปสรุปผลงานเนาะ ได้ซ้ำนี้แล้วครับ โอเค ไปครับ โอ้ อะ ครับผมจะ มาสรุปแต้มน้ำกันครับผมมือนี่ ใส่ เก้านะครับ หายสองนะครับเหลือเจ็ด นะครับ จะมาเบิ่งครับผม สรุปน้ำกัน พอได้ ผัดอยู่ครับจานหนึ่ง หาหมองว่างก่อนครับ เอาครับผมมาเบิ่ง นี่ครับ หลังที่เขา มาอย่ามัดกันเดียว ตัวหนักตัวหนักตัวหนัก ผมนี่หลังที่เขาครับ ไปเบิ่งไหมครับผม เอานี่ โอ้ยสิ่งแต่หายนะครับ อ่า ครับผม แต้ม ใส่ก็พอดีๆแล้วครับผม อีกหลังนึงครับผม นี่ดอกสองครับ นี่เติบครับผม ใส่ดีๆอยู่ ย้อนแสงบ่เอ้าบ่เป็นยัง นี่ครับ สองตัวครับผมเอา เทเบิ้งครับผม หนึ่ง สอง โอ้ย ครับผมไปกับเขาอยู่ครับ อันหนึ่ง <laughs> ขันบ่หายก็พอมีหลุนอยู่ครับ ตุ่ม หายสองครับผม นี่ครับ ได้มาสามเต็ม เกือบพอโลกปุ่นละวะครับนี่ ใส่กันซ้ำๆกัน สวยอยู่ป่ะโอ้ตัวนี้ใหญ่อยู่ครับ เติบอยู่ เอา โอเคครับผม วันนี้ก็ สิไว้เท่านี้แล้วเนาะ จังไดก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเนาะครับผมเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้ผมเนาะ สองอินไซด์ไทบ้านครับผม จังไดก็สิพอกันคลิปหน้าแล้วครับผม วันนี้ก็สิครับ สามตัวเอาเพชรกับเขาครับผม ไปครับ